พี่ทอย
แขกรับเชิญคนพิเศษของเราฮะนี่เขินกันเองเลยใช่ไหมฮะ เอออ่ะเชิญกลางเวทีนะครับ
เชิญเชิญเลยผม
เชิญกลางเวทีนะครับ
เชิญเชิญเลยผม พี่เขาเดินถอยหลังอยู่แน่ เดินถอยหลังอยู่แน่
และนี่แหละครับคือ
คือ
ได้ไหมครับ
ตอนแรกผมว่าผมเก่งนะผมผมตอนนี้ผมผมแบบเกินเก่งเวกเลย
โอเคโอเค แล้วสุดท้ายลิซ่าก็ติดต่อมาเหมือนกันครับผม
เออ
บอกว่าอิจฉาที่ได้ขึ้นเวทีกับพี่ครับผมมีแต่คนอยากขึ้นเวทีกับพี่ครับพี่
อุ้ย
โอ้ จริงๆครับ
อุ้ย
จริงๆครับ
อุ้ยเขินเลยโอ้ โอ
เกินเกิ้น
เออ ฝั่งนู้นก็เขินเดี๋ยวทอยก็เขินด้วยพูดไม่เป็นไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวเอออยากจะ
ถามกลับว่า ทำไมแบมชวนพี่มาเป็น guest ทำไมแบมชวนพี่มาเป็น guest
เออ
ไม่ไม่ครับคือเอ่อคือส่วนตัวเนี่ยผมรู้จักพี่ไดทอยหลังจากเพลงก่อนฤดูฝนครับผม
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้ว คือคือผมเป็นคนที่ไม่ฟังเพลงไทยครับแต่ว่าผมฟังเพลงพี่แล้วพี่มันโดนจริงๆครับผม ครับผมก่อนฤดูฝนต่อด้วยลาลาลอยเนี่ยครับผมโดนมากจริงๆครับผมผมก็เลยแบบว่าคือผมก็เลยเนี่ยขโมยเพลงพี่มาร้องต้องต้องเจ็ดรอบแล้วครับเนี่ยผมก็เลยแบบเออ ทำไมไม่เอา original มาร้องกับผมล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมสบายบ้างไหมครับเพื่อเพื่อน้องแบมสบายมากครับ
ไม่ได้หน่อยผมก็กลับแล้วขอบคุณมากครับผมหน่อยผม
เออ
สบายบ้างไหมครับเพื่อเพื่อน้องแบมสบายมากครับ
ก็กลับแล้วขอบคุณมากครับผม
เอ
สบายครับ
ขอบคุณมากพี่
อ
ไม่นะคือ เอาจริงครับผมเป็นแฟนคลับครับผมผมชอบความที่พี่เป็นพี่เนี่ยครับผม
ครับ
ผมชอบมากผมมันไม่มีคนไหนในโลกเหมือนพี่อีกแล้วครับผม ไม่มีคนไหนในโลกเหมือนพี่อีกแล้วครับผม ไม่พี่ แต่พี่ผมชอบพี่ครับผม แต่พี่ผมชอบพี่ครับผม ผมชอบพี่เจ๋งอ่ะ
ว้าว
พี่เจ๋งเป็นแฟนคลับครับผมเป็นแฟนคลับก็เลยแบบจริงๆขอบคุณมากครับจริงๆผมเป็นเกียรติมากไม่ว่าแบบถึงผมจะอยู่เกาหลีอะไรแต่ว่ามาแล้วตอนพี่เพิ่งไปทัวร์ที่เกาหลีมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ผมไม่มีเบอร์พี่หยุ่มเลยติดต่อไปผมเลยไม่ได้ไปดู
พี่ไม่เล่นโทรศัพท์เลยครับผม
อ๋อ
พี่ไม่เล่นโทรศัพท์เลยครับผม
อ๋อ ผมก็เลยผมไม่ผมเลยอยากไปดูมากผมแต่ว่าไม่ได้ดูก็เลยอยากมาดูสดอย่างเงี้ยจริงๆครับผมครับผม
โอ้ย พูดไม่ถูกเลย
อ่าไงบ้างครับที่ได้มาเป็นเกสและเป็นแขกรับเชิญของพี่กันครับ
คือ
พี่วันนี้พวกเราเวลาเยอะครับผม
โอเคครับเอาว่าผม
เชิญเลยครับพี่เต็มที่ครับ
เอาไม่นานครับไม่นานครับคือ
อ่า
จริงๆจะบอกว่าผมเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างหลังเวทีแล้วก็เขาบอกให้ทานข้าวหน่อยแต่ผมทานไม่ลงเพราะผมตื่นเต้นใช่ครับมากๆเลยครับ
เอ้า เออเออโอ้
คือโอ้โหอะไรเนี่ย
เออเนี่ยถอยหลังมาตลอดเลยถอย
ไม่ต้องถอยหลังก็ได้พี่ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนี้กันนะครับผม
ให้ให้พี่เดอะทอยยืนตรงนี้อ่า
ครับผม
โอเคครับ
นะฮะได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แบมแบมมีต่อคุณแล้วอยากบอกอะไรน้องเขาครับ
เออ เออขอบคุณมากๆเลยครับน้องแบม
ไม่ผมขอบคุณพี่ครับผม
เออ ขอบคุณมากๆเลยครับน้องแบม
ไม่ผมขอบคุณพี่ครับผม
เออ อ๋ออ๋อ
แค่นี้แหละคำเดียวสั้นๆมีอะไรอีกไหมฮะแค่นี้เลยครับ
คือผมกลัวว่ามันจะยาวในเพราะผมใช้เวลา
ไม่ไม่พี่
เพราะผมใช้เวลา
ไม่ไม่พี่ไม่เป็นไรครับผมเรามีเวลาเยอะครับทุกคน
เออเออ
happy กับพี่มากครับตอนนี้ครับผม happy กับพี่มากครับตอนนี้ครับผม happy ไหมครับ
เออ
เอาจริงครับผม happy ไหมครับ
เออ
เอาจริงครับผมพี่เนทอยตัวจริงหล่อนะครับเขาจะมีความแบบความเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่มี swag ผสมจิ๊กโก๋หน่อยนะมี swag ผสมจิ๊กโก๋หน่อยนะพี่จะดูฮิปปี้นิดนึงครับผม
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือเสน่ห์พี่ครับผม
อ๋อ
อ่า
จริงๆครับจริงๆพี่จริงๆพี่ครับจริงๆพี่จริงๆพี่จริงๆครับผมพี่เจ๋งมากครับ
อันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวทอยต้องพูดเองแล้วนะฮะ
โอเคครับเออ
เออเอาพูดเองเออนี่ดูดูเหมือน
โอเคครับเออ
เออ เอาพูดเองเออนี่ดูดูเหมือนแววตาเราเขินเขินพี่กันเขานะครับแววตาเราเขินเขินพี่กันเขานะครับ
อ่า อ่า เออครับผมผมผม
เออเออ
ถามถามอะไรนะถามถามอะไรนะ
อะไรนะตอนนั้นที่พี่มาแสดงที่มาม่าที่เกาหลีมันเป็น issue ที่เกาหลีมากๆเลยครับผม
อ๋อพี่หลับตาอย่างเดียวแล้วไม่รู้อะไรเลยพี่หลับตาอย่างเดียวแล้วไม่รู้อะไรเลย
ไม่จริงๆครับผมจริงๆครับเป็น issue มากแบบคนไทยมีความสามารถอย่างเงี้ยแบบพี่ทำเพลงเองเขียนเพลงเอง master mix คือทุกอย่างเป็น
อืม
The Toys หมดเลยครับผมอันนี้ผมเห็นแล้วแบบผม respect พี่จริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
โอ
ขอบคุณมากครับแบมค้รับขอบคุณมากครับ
ปรบมือพวกเราผลงานเพลงของเราครับ
คืออันดับแรกผมผมไม่ได้มองน้องแบมเป็นศิลปินแค่
เออเออ
หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงว่ามันผมมองน้องแบมเป็นแบบเหมือนศิลปินแบบ international อะพี่ระระดับโลกอะไรเงี้ย
อ่า ระดับระดับระดับโลกระดับเอเชียไปแล้วอ่าอ่าอ่า
ใช่ ใช่แล้ว
แป๊บนึงนะ
จะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเชิญครับผม
อ้าวโอเคครับ
<laughs>
ก็คืออันดับแรกมันพูดไม่ออกเพราะว่าเพราะว่าเหมือน
ระดับ
ระดับ international
international เออ เออ
มาร้องเพลงเราพี่
แต่มาชื่นชอบผลงานของเรา
ใช่ผมว่าเป็นใครใครก็ต้องทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเออ
อ่า เออ
พี่ครับ
มากครับ
ผมมาครับเจอกันครับพี่ พี่สาว พี่สาว พี่ย่อได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้นะครับผมกลัวกางเกงพี่มันจะตึงไปนิดหน่อย
ได้
นิดหน่อยครับ
กางเกงพี่มันจะตึงไปนิดหน่อย
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
โอเคครับ
โอเคโอเคอย่างนี้
เอาละเอ อเห็นหมดนะครับ
ขอขอนั่ง
โอ้พี่เดอะทอยนั่งเลยนะฮะ เอาละฮะ
ขอดูวงหน่อยนะชัดๆตรง
เห็นทุกคนนะครับ เห็นทุกคนนะครับ พี่กันกับเดอะทอย เดี๋ยวพี่หลงนับให้นะ พร้อมแล้ว one two three เห็นหมดนะฮะ เห็นด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังครับ one two three
轻轻贴近你的耳朵，사랑해요，情话永远不嫌太多，对你说。一圈听你的，二给你好的，数到三永远爱你一个。四不会犯错，五不会啰嗦，每天为你打 call，哭哭也不错。轻轻贴近你的耳朵，사랑해요，情话永远不嫌太多，对你说。打开你的爱情手册，就在此刻，为你唱的专属情歌，要记得。哒哒哒，哦哦哦。说你想说的，做你想做的，别怕失败，因为你有我。哦陪你。